เลยเก็บไปดรอปเลย
จริงเหรอ
มึงแวนไม้ไปสามกับอะไรอีกอะ
กับปากหลาม
เออสวยได้อยู่
แปดเก้าห้าแปดเก้าห้า
แต่ปากหลามเขาหลุดเยอะอยู่ในนั้นอ่ะ
พี่ซอเล่นเล่นมาเชไอ้นี่เลยนะ
แปดเก้าห้า
พี่ซอเล่นมาเชไปหน้าเพื่อนเลย
เขาหยิบเขาหยิบปากหลามสามป่าวะไม่รู้วะ
น่าใช่แหละเขาหยิบอยู่แล้วแหละปากหลามตัวสามอ่ะ
ไม้เรากี่คนวะต้องจับปากหลามเลยอะ
มาแล้วสี่
นี่เอเลขอะไร
หกเก้าหก
ไหวมากไหวมาก
ผมว่าถ้ามันมาเชยเยอะนัวเลย
เล่นด้วยความมั่นใจครับนั่นแหละเหมือนเรา
เจเลขอะไร
ทุกวัน
เก้าสามหกเก้าสามหก
ไม่มีใครเอาเราลงอยู่แล้ว
คือถ้าธงถ้าธงรีคูดาวหมดบุกเลยนะมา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 
พร้อมนะพร้อมนะ
พอเราดันดันสูงแล้วแล้วก็ไอ้ใครที่ว่างๆชุบเพื่อนเลย
โอเคเล่นชุบนะฮะ
เล่นชุบ
อย่าเพิ่งกดเกิด
ชุบนะเขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้วครับเขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้ว
โดนยิง
ล้มตัวหนึ่ง
ปืนล้มพี่ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
มาเชล้มมาเชล้ม
ปืนขวาล้มปืนปืนขวาล้ม
ปืนล้มขวาไปเอาหน่อยปืนล้มขวา
มีล้มมีล้ม
โดนสนับสอง
ปืนล้มพี่ปืนล้มปืนล้ม
สวยสวย
สนับล่วงสนับล่วงสนับตาย
ล้มอีก
ชุบหน่อยชุบหน่อย
แปมสับแปมสับข้างหลังอ่ะ
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
แปมสับให้หน่อย
ผมมีคนเดียวใจเย็น
ปืนตาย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 
ผมกดเกิดแล้วผมกดเกิดแล้ว
ผมตาย
ชุบได้ชุบได้ชุบได้
ชุบได้
ตึง
ชุบชุบไอเจชุบเลยเจชุบ
ชุบ
เดียเดียชุบป่ะเดียเดียชุบป่ะ
ไม่ไม่ชุบไม่ชุบไม่ชุบ
ลงสามคนตรงนี้กดเกิดแล้ว
กูกดนะกูกดกูกดกูกดแล้วกูกดแล้วกูกดแล้ว
มันเก็บธงละมันเก็บธงละมันเก็บธงคนนึง
เพื่อนเราระวัง
เฮ้ยขี่ได้ไงขี่หลัง
ตาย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 
ยิงโดนยิงเดี๋ยวผมไม่ไล่ปืนให้
คนเก็บธงอยู่ครับ
ปากหลามเก็บธงค่ะปากหลามเก็บธง
ไปแล้วครับ
เอ้ย
ปืนตาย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 
สวยสวยสวย
ตายเนี่ยเดี๋ยว
อ๋อ
มีคนเก็บธงอยู่มีคนเก็บธง
พี่แฟมเอาพี่แฟมเอา
ยังไม่
ยังยังยังพี่แฟมพี่แฟม
ผมจะ
เอาค่าคนเก็บธงก่อนครับค่าคนเก็บธงก่อน
สวย
สวยสวยไปบุกเลย
ถ้าเขาเก็บธงเราสนามไม่
ตาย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 
บุกเลยบุกเลย
ไม่ไม่ไม่เขากดเกิดแล้วเขากดเกิดแล้ว
บุกเลยครับบุกเลยบุกเลย
บุกเลยบุกเลยบุกเลย
ปากหลามไม่กลัวปากหลามไม่กูไล่ปากหลาม
ไปแล้วดันดันไปหน้า
กูไล่ปืน
เดี๋ยวเก็บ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 
ยิงแล้วตับหน่อย
ดันไปหน้า
ถอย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 
เอ้ยยิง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 
วะเฮ้ย
ลาโดนลาโดนนะลาโดน
ดันสูงสนับดันสูง
เขาเดินเล่นหน้าธงหน่อย
ยิงวอเตอร์หน่อยยิงวอเตอร์
ตาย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 สนับตายเอาเลยเก็บ
โอ้ยโทษโทษโทษ
ไม่ต้องกดเกิดพี่เดียว
เอ้า
ยิงวอเตอร์
ดูพี่แฟมใหม่
กดไปเร็ว
พยายามดูพี่แฟม
เอ้ยปากหลามปากหลามอยู่ปากหลามอยู่ตรงผมคนนึงนะ
สวยพี่
มากไหวมาก
เลยก็ได้
ตายนะซ้ำตายนะ
โอ้ย
ยิงอยู่
ยิงยิงเลยยิงยิงปากหลามยิงปากหลามเลยยิงปากหลาม
ปากหลามทิ้งเลยก็ได้
ผมยังไม่ผมยังไม่กดเกิดนะแต่คนนี้เล่นชุบหน่อย
ได้อยู่นะชุบได้ชุบนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เดินโฟกัส
ใส่กระสุนอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึงแม่ง
ซีโร่ชุบเลยซีโร่ซีโร่น้อง
ได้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 ธงได้ธงได้ธงได้ธง
สวยตามมา
เดินล้วงเดินล้วง
ได้ธงแล้วได้ธงได้ธง
โง่หมัดมันโง่หมัดมันโง่
สวยสวยสวย
แฟมเกิด
เดี๋ยวบ้านก่อนได้กลับไปบ้านก่อน
ผมกดเกิดแล้วครับ
เอ๊ะ
มาเลยกลับมาเลยเขายิงแล้วนะ
พี่ไอ้ดอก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 
สวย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 ไอ้เหี้ยใครเก็บว้าไวจังวะ
รีบรีบรีบกลับ
ตายตายตายสนับตายถอยเลยถอยเลยไอ้ดอก
ตั้งบ้านตั้งหลักบ้านตั้งหลัก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่กดเกิดนะ
เกิดเลย
ตายผมตายผมตายคุณนว
เรานำละเรานำละ
นัวไปคบเพื่อนนัวนัวไปคบเพื่อน
ไม่ทันแล้ว
ตายตาย
ผมทงครับผมทงผมทง
สวยปักหลามตาย
เอาปืนเอาปืนเอาปืนปืนไหน
ได้สองได้สอง
ใครเกิดแล้วดันเลยใครเกิดแล้วดัน
เฮ้ยแอดดอปรีซอรีซอแอร์ดรอป
สวยซอสวยครับ
รีซอแอร์ดรอปไม่มีคนกันเพื่อนเรา
ซอฟันก่อนซอฟันอีกที
ไอ้เหี้ยไม่ได้หรอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ชุบลาได้ไหม
สวยมอน
สวยพี่
สวยสวยสวยไหวมากไหวมาก
เขาตีกันเองชุบลาหน่อย
โคตรไหว
พี่กระหล่ำชุบลาได้ไหม
แฟมระวัง
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
ใครว่าเด้งอยู่เด้งอยู่เด้งอยู่
ผมเด้งอยู่นี่ตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่
ไอ้เนี่ยเอานี่ใครอะวอเตอร์กูชุบวอเตอร์
ไม่เดียมก็ชุบใครกดแล้ว
เจ๊เอ้ยกดหัวแดงเหมือนกัน
สวยลูก
ใครไม่ผมผมเด้งอยู่เด้งอยู่เด้งอยู่ยังไม่เกิดนะยังไม่กดเกิดนะเด้ง
แล้วก็ไม่เกิดแล้ว
ชุบผมชุบผมชุบ
โอ้สนามอย่าง
ชุบลาด้วย
ตัดไปตัดไปเดีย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 ตัดไปเดียตัดไป
ดรอปครับเขาจะได้เขาได้ดรอปนะ
พี่แล้วผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่แล้วผมกดเกิดไม่ได้ทำไมอ่ะ
มีใครชุบลาไหม
กูไอ้
ใครกดเกิดไม่ได้เพื่อนชุบ
พี่ชุบเอง
ใครกดเกิดไม่ได้ให้เพื่อนชุบหน่อยเด้งให้หน่อย
มันมันเด้งไม่ได้ด้วย
ไม่เห็นวะ
มันเด้ง
ได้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 กำลังไป
เนี่ยมีใครชุบลาไหม
ได้ไหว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 
พี่แฟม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 กลับมาตรงแอร์ดรอป
พี่กระหล่ำพี่กระหล่ำพี่กระหล่ำไปตรงแอร์ดรอปพี่กระหล่ำไปไปตรงเพื่อน
เออมันมันมันไม่เกิดอะมันเกิดไม่ได้เลยอ่ะมันกดเด้งก็ไม่ได้
ใช่
ชุบอยู่ผมชุบอยู่
ตรงกลางเพื่อนเราโดนตายเยอะมาก
กดเกิดเลยไหมกดเกิดไปการธงเลยไหม
กดเกิดไป
ถอยมาเลยถอยมาเลยลาลาลา
เกิดเลยกดเกิดเลยโอเค
กูดาวธงก็เสร็จแล้ว
กันธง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 
ไหวมากไหวมาก
อายุต้องรีบแล้ว
เขาไปเก็บธงนะเขาไปเก็บธง
เขาจะเก็บเออ
regroup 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 regroup
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทันทันทัน
เก็บธงแล้วเก็บธงแล้วรอดูปืนเลยอายุนะ
เก็บผมไล่เดี๋ยวผมรอไล่ให้อยู่รอไล่ให้อยู่
สนับปากหลามไล่หวนเลยนะ
เฮ้ยเขาเก็บธงสองคนเลยเหรอ
คือเราพยายาม
ใช่ใช่
ไม่ไม่นั่งหลอกเขานั่งหลอก
ได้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 
เขาน่าจะเก็บหลอกครับ
สวยตายหนึ่งผู้หญิงตายผู้ชายเนี่ยไอ้มิกกี้
เขาเก็บธงนะมิกกี้มิกกี้เก็บธงมิกกี้ธง
ผู้ชาย
เอ้ยกันกัน
เมื่อกี้เก็บทองเมื่อกี้เก็บทอง
ได้เล่นปืนให้หน่อย
ไหวมาก
ปืนไม่ล้มวะ
เอาดิเอาดิเอาดิแทงดิแทงดิ
เจ
ปืนไปไล่ปืนไปไล่ปืนไปไล่ปืนหน่อย
ไหวมากไหวมาก
สองปืนล้มสอง
มิกกี้ตายมิกกี้ตายมิกกี้ตาย
โอ้ยเฮียโทษทีป่ะแฟม
ถ้าเราเคลียร์บ้านเราเราดันสวนได้นะดันตอนนี้
ปืนล้มสอง
ไหวมากไหวมาก
ไหวทีเดียวทีละคนทีละคน
ปืนบ้าเห็นปืนว่ายิงทิ้งเลยได้ปะให้มาเจเล่นเลย
ปืนปืนเนี่ยปืนไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไหวมากแค่นั้นแหละ
เดียวสวยเดียว
เมื่อกี้ผมจะตีมันเว้ย
สวย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมื่อกี้ผมเข้าเฟรมพอดี
ช่วยเดียว
ไหวไหว
เลยคนคนอื่น
ไซมอนไซมอนออกเลย
บุกหน่อยบุกหน่อยกระสุนหมดนะกระสุนพี่หมดนะ
ไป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 
ไอ้ดอก
อุ้ยโดนลูก
สิบวิครับ
เฮ้ยเราเอาไอ้ดับดีกว่าไหมเราไม่บุกเรารอไอ้ดับดีกว่า
สูงดันสูงเก็บธงเล่าไอ้ดอกดันสูงเก็บธงเล่าไอ้ดอก
ไอ้ดอกมันเอายากพี่ไม่มีปืนนะเอ้ยไม่ใช่มันเอายากไม่มีปืน
ไม่
พี่กระหล่ำ
จะได้โฟกัสหลายจุดนี่ไงนี่ไง
ได้ได้ได้
เลยเก็บเลยเก็บเลย
เลยเอาปืนรีบเอา
ปืนปืนปืน
เอาเอง
เดี๋ยวเก็บธงนะ
สนับมันตายนะ
ชุบหน่อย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 เล่นเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
จะตายอยู่แล้วจะตายอยู่แล้วจะตายแล้ว
ที่ผมเก็บพี่พี่
เอาอยู่นะเอาอยู่นะเอาอยู่
เดียเก็บธงอยู่นะ
เก็บไอ้ดอก
เจ
เฮ้ย
ยืนแทงไอเดียหน่อยละละยืนแทงไอเดียหน่อย
เล่นก่อนชุบได้ชุบได้
เก็บอยู่พี่เก็บอยู่
โอเคโอเคโอเค
ไล่ปืนผมไล่ปืนผมไล่ปืนมัน
พี่ชุบเอ้ยเอ็ดพี่ชุบพี่เอ็ดพี่ชุบนะเอ็ด
โอเคได้ได้ได้
โอเค
ชุบเดียที่ธงคนนึงชุบเดียที่ธงคนนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
วอเตอร์ชุบ
อย่าไล่ปืนเยอะนะ
ชุบป่ะชุบป่ะ
ชุบชุบเดียหน่อยวอเตอร์วอเตอร์ชุบเดีย
นี่เรากันพี่กำลัง
เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
ตาย
กันกัน
หาศพไม่เจอ
ชอยพี่ชายเดี๋ยวผมชุบพี่ชายพี่ชาย
ขึ้นเต
ได้ดอกได้ดอก
สวยสวยดันดันดัน
กดเกิดแล้วกดเกิดแล้ว
ผมตายนะผมตาย
มันดันบ้านเราคนนึงผู้หญิง ผู้หญิงสองคนลอยธงลอยธงลอยธง
โคตรไหว
เขาเก็บธงนะเขามาเก็บธง
ลอยธงเราลอยธงเรา
ไม่ได้กูยิงไว้แล้วกูยิงขัดไว้กูยิงขัดไปแล้ว
เจกูแค่แหละ
เก็บไว้ก็ได้
เจกูหมุนเดี๋ยวกูหมุนเลยแม่ง
หลบเลย
กลับกลับเจ๊กลับ
ซีโร่ซีโร่ไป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 ซีโร่อีโมซีโร่อีโมสวย
สวย
สวยสวยซีโร่สวย
โคตรไหวไหวมาก
ตายตาย
โคตรไหว
สวนได้นะสวนได้
สวนได้นะครับเราสวน
แทงแทงแทงเฮ้ยเฮ้ยเอากูหน่อยช่วยกูหน่อย
ไปได้นะ
ชิบหายแล้ว
ไปกลับก่อน
เจเจกูชุบได้เจกดกันยัง
ยังยังยังพี่ยัง
สวย
ไปเลย
ไปเลยไปเลยลุยลุย
พีเอสมียาไหมพีเอสมียาไหมพีเอสมียาไหม
เป่าไล่เอเป่าไล่
เก้าหกหกเก้าหกพี่
เฮ้ยโดนอีโมอ่ะ
หกเก้าหก
เดี๋ยวเล่นก่อนเดี๋ยวเล่นก่อนเดี๋ยวผมเล่นก่อน
มีใครมียา
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นก่อนให้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดูเลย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 
ตาย
เราเรามันเยอะกว่าเรานะมันเยอะกว่าเรานะมันเยอะกว่าเรานะตอนนี้มันเยอะกว่าเรานะ
กดเกิดดีกว่ากดเกิดดี
เกิดดีกว่ากดเกิดดีกว่า
เกิดเลยพี่กดเกิดเลย
รอรอรอกลับเลยกลับเลยรอบหน้าไวไฟรอบหน้า
พี่แฟมกระโดดกระโดดพี่แฟมกระโดด
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ใครสนใจผมผมเก็บธงไงน่ะ
เอาใช่หรอยิงยิงยิง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันจะเก็บทองมันจะเก็บ
รอสเปซเลยรอสเปซเลยสเปซเลยเออนั่นแหละสวยครับสวยสวยสวย
ปืนอยู่ตรงกลางนะปืนอยู่ตรงกลาง
ซอ cancel ออกมาเลย
ปืนอยู่ตรงกลางโฟกัสหน่อยเฮ้ย
ไม่ต้อง cancel มันมันติดธงอยู่ไอ้นั่นมันสับไม่ได้
เขาเยอะเขาเยอะ
พี่เขาถมว่าเราเยอะ
ปืนล้ม
เรามาแล้วเรามาแล้ว
ปืนล้มปืนล้ม
สวยสวยสวยปาก
เมื่อกี้เก็บเมื่อกี้เก็บ
นี่นี่ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงเก็บผู้หญิงเก็บผู้หญิงเก็บ
ไหวมาก
ไล่ปืนให้ไล่ปืนให้โอ้โหโดนสลับ
เขา cancel แล้วเขา cancel แล้ว
มันอยู่บ้านมันอยู่บ้านไปสองตัวมันกลับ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 มันถอยนะมันมันถอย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 มันจะรีมันจะรี
สวยมันเก็บคนนึงหัวชมพู
คนเก็บธง
ซีโร่ซีโร่สวย
พี่หมดกระสุนพี่นะ
ไหว
ดัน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 
มีใครมียาป่ะมีใครมียา
กระสุนพี่หมดพี่มีรีซอร์อยู่ไหนยกมือยกมือ
ผมอยู่ฐานผมอยู่ฐาน
เอสมียาป่ะเอส
เป่าไรเป่าไร
มียาไหมมียาไหม
ไม่มีผมไม่มียา
ยกมืออยู่ยาหมด
เป่าไรเป่าไรทีละคน
เดี๋ยวเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
มาดิมาดิ
พี่พี่
กลัวไม่กลัว
พี่
อย่าหลุดอย่าหลุด
ซีโร่เป่าไร
สองสามสองครับสองสามสอง
แป๊บนึงอย่าเพิ่งนัวไม้แป๊บนึงอย่าเพิ่งนัวไม้
มาดิ
เป่าไร
เจ็ดหกห้าเจ็ดหกห้าโนอาหนึ่งห้าแปด
มาดิสัตว์มา
ยาผมเหลือหกว่ะ
ดิสัตว์เฮีย
ยาผม
ยายาผมเหลือสาม
ไม่เท่าไหร่พวกมึงอะ
ประหยัดก่อนตอนนี้ประหยัดก่อนตอนนี้ผมได้มา
เป่าไรเป่าไร
หนึ่งห้าแปด
ไอ้ดอกมาแล้วไอ้ดอกมา
มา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 
โคตรไหวครับโคตรไหวบอกเลย
ไอ้ดอกตกไอ้ดอกตก
ไม้ไม้เข้าก่อนเลยไม้เข้าก่อนเลยไม้เข้าก่อนเลย
กระสุนพี่หมดนะเดี๋ยวพี่ไปไล่ปืนให้
ได้เลยได้เลยคุณ
ตาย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 
เอาเวลาโดนนี่อะไรอ่ะ
ไล่ไล่ปืนไล่ปืนให้อยู่ไล่ปืนให้อยู่
อุ้ยไอ้ดอกของเขาอ่ะ
มันเต็มด้วยว่ะ
ได้ได้
ผมชุบ
เก็บไว้
ผมชุบพี่ซอผมชุบพี่ซอ
ปืนตายหนึ่ง
เล่นผมเล่นผมเล่น
reset หน่อยแบ่ง reset หน่อยแบ่ง reset หน่อย
เนี่ยสนับมันไปหนึ่งหนึ่งไม่ได้เว้ยมันต้องไล่
ใครอันนี้ใครกดเกิดยังกดเกิดยัง
ไม้เล่นก่อนไม้เล่นก่อนสวย
ชุบชุบแล้วชุบแล้วพี่ชุบแล้ว
พี่ธงเก็บได้ธงเก็บได้พี่เก็บเก็บธงเก็บธง
เก็บธงเก็บเลยเก็บเลย
ไล่กันไล่กันไล่กัน
เก็บธงนะผมเก็บธงผมเก็บธงผมเก็บธง
ไปหนึ่งพี่
เดี๋ยวที
อันนี้โลกกดกดเกิดยัง
เก็บธงผมเก็บธง
พี่นวารอ
ธงเก็บได้ช่วยปืนปืนธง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 
โอ้โหตาย
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยใครก็ได้สวย
ตายตาย
สวย
เฮ้ยมานัวธงเลยนัวธงนัวธง
ชุบพี่แฟม
ผมชุบผมชุบให้ใครอันนี้ใครเนี่ย
ผมชุบแล้วพี่
ชุบแล้วชุบแล้ว
ชุบแล้ว
ครึ่งนึงแล้วครึ่งนึงแล้ว
ตายแล้วนะ
พี่กระหล่ำเล่นนะพี่กระหล่ำเล่นเลย
ที่วัดเพิ่มหน่อย
สวย
ชุบได้ปะชุบได้ปะรีซอรีซอ
ไปเดียวต่อไปเดียวต่อไป
เฮ้ยผมจะตาย
รอปั๊มยาเลย
ได้มาได้มา
น้องกดปั๊มยามา
พี่พี่
โอ้นอนโดนแทง
ได้ได้ได้
สวยสวยสวย
สวยแทงไปยืนแทงไปกลับบ้านกลับบ้าน regroup regroup กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
regroup เลยกดกดกดเกิดกดเกิดกดเกิด regroup
มันมันกลับบ้านแล้วมันไปเอา
มันมามันมามันมามัน
ไหวมาก
เดินหา
ไหวมากครับไหวมาก
ปืนก็เก็บคงไม่ได้หรอก
โอ้
เฮ้ยพี่ ตอนนี้เราเราคุมอย่างเดียวเลย
พี่นิวครับพี่นิวครับ
เอ้ยตอนนี้เขาเก็บธงเราอยู่
อุ้ยน้าตายนะ
ผู้หญิงเก็บธงหลังธงบ้านเราอยู่
โอเคโอเคไอ้ให้ปากหลามเล่นเดี๋ยวสนับมาละสนับมาละ
ผมเกิดนะ
ไม่เป็นไรผมกดเกิดแม่งไม่น่าปั๊มยา
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยหน่อย
ไหวมากไหวมากไหวมากโคตรไหวจริง
เล่นให้ปากหลาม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 
พี่ก็ โดนลำอีกแล้วเนี่ย
ดูดิ
ไอเลดี้ลำใหญ่เลยนะ
ไอ้เหี้ยลำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไปก่อนเล่น
พี่ไม่เป็นไรเล่นต่อเล่นต่อ
เก็บอยู่เปล่า
เก็บธง
เก็บธงวิ่งเก็บธงเห็นป้าวิ่งเก็บธงวิ่งเก็บธงอ่ะ
หญิงมันล้มอ่ะ
มัน ยิงอยู่
ปืนยิงฟรี
เอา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 
เจอคลาสสิกร้อย
ปืนตายปืนตายหนึ่งปืนตายหนึ่ง
มันจะได้ธงแล้ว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 
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วผมกำลังไป
คนเก็บของก่อน
มันได้ธง
มันได้ธงไม่เป็นไร
ตอนนี้
เดี๋ยวเราตรวจแม่งเลยน่ะเรา
เอาอยู่นะเอาอยู่นะเอาอยู่นะ
ตายตาย
พี่แฟมใครตัว
ตาย
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ชุบเองเดี๋ยวพี่ชุบเอง
ชุบชุบหน่อยชุบหน่อยซีโร่
เราไม่มียานะ
ผมกดเกิดนะผมกด
ชุบได้ไอ้ไอ้ไอ้วอเทอร์กูชุบได้
โอเคโอเคโอเค
airdrop ตก airdrop
ยาผมหมดแล้วนะ
ชุบแล้วเอาไล่
ผมก็หมดยาก็หมด
เป่าหกหก
หมดเหมือนกันว่ะ
หกหกเก้า
พี่แบ่งให้หมดแล้วอะเจเจจบชุบยัง
ใครมียาบ้าง
ยังยังยังพี่ยัง
โอเค
พี่มีเหมือนกันพี่มีเหมือนกัน
ยาพี่หมดแล้วเหมือนกัน
ไอ้ดอกไอ้ดอกนะไอ้ดอกนะ
เอา
เอา airdrop พี่เอา airdrop
ไปเก็บเลยเก็บเลยเก็บไว้หน่อย
ไอ้ดอกเกิดขวาไอ้ดอกเกิดขวาหันมันไอ้ดอกเกิดขวา
เก็บเลยไปเก็บพี่ว่าเธอไปเก็บพี่ว่าเธอไปเก็บ
ไม่ไม่พี่เลือดเหลือห้าสิบไม่มียาด้วย
เชี่ยยาไม่มียาไม่มี
ผมผมงั้นผมเก็บเองผมเก็บเองพี่เธอผมเก็บเองพี่
พี่เดีย
เก็บแล้วพี่เก็บแล้ว
ไปเลยใครเก็บเก็บไปเลย
เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย
เฮ้ยมีคนลอยท้อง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 สองคนลอยท้องสองคน
มันกูดาวอยู่
กูได้อยู่พี่กูได้อยู่
เฮ้ยมากันหน่อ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 ย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะประกันละ
แล้วก็
ได้แล้วจะได้แล้วจะได้ดอก
ตาย
พี่มันลอย
กูดาวกูดาว
ไม่ได้
ได้ได้ได้ดอกได้ดอกได้ดอก
กลับกลับกลับ
กูดาวยี่สิบกูดาว
ผมกดเกิดนะ
เดียยาหมดแล้วนะเดียยาหมดแล้วนะ
เอ็ดเอ็ดพี่เป่าครับแปดเก้าห้าแปดเก้าห้า
เอาได้ใช่ปะ
ยายาผมมียาผมมี
เราได้
ได้ได้
ใครยืนเด็ดของระวังนะระวังนะระวังนะ
เร็วเร็ว
มาแล้วนะ
แปดเก้าห้า
เอาแล้วมาเกิดฝั่งนี้ตลอดเลย
ก็ก็สามหกก็สามหกขอย่างหน่อยก็สามหกขอย่างหน่อย
ไม่มียาพี่หมดไปขอเอง
เฮ้ยกลางกลางไฟเนี่ย
เราเจอไอดีสอง
เอาไง
โอ้ไฟดูดูข้างหลังเพื่อนด้วยครับใครที่เป็นนัวดูข้างหลังเพื่อนด้วย
เอาเจเจเลยไม่รู้
ไหว
ก็บอกอะไรละ
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยว
สองหก
กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
เดี๋ยวกลับมา
สี่หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์
เดี๋ยวโดนยิงเดี๋ยวโดนยิง
ตอนตอนนี้ผมว่าเราเล่นกันเราเล่นไฟกันดีกว่ากันบ้านดีกว่า
กันกันดีกว่าพี่กันกันกัน
ใครมียาบ้างมียาเหลือกูบ้างมียาเหลือป่ะ
เฮ้ยตัดกูดิเฮีย
พี่เดียต้อง
กูเหลือกูเหลือกูเหลือห้าเหลือห้าแล้วเหลือห้าแล้ว
กลับมาไม่ได้ดูดิ
พี่พี่ว่าเธอมีกระสุนปืนนะพี่
ใจเย็น
ไม่เป็นไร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 
พี่ว่าเธอมีกระสุนปืนนะพี่
เหี้ย
เวลาลอยวีแล้วอ่ะ
เลข
กันกัน
เดียวเดียวเดียวเลย
พี่พี่
กันนะมัน
ไปเลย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 ครับไป
เฮ้ยไอ้บนเทอร์ยืนนิ่งปืนล้ม
ตายตาย
สวยสวยสวย
มันเก็บไว้
ไล่ปากหลามอยู่
สวยสวยไหวมากไหวไหวไหว
ผู้หญิงเก็บธง
ให้ปากหลามเล่นให้ปากหลามเล่นสวยสวยสวย
เฮ้ยพี่มันไม่เจอศพ
ผู้หญิงตายแล้ว
ไซมอน
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
ตายอีก
สวยสวย
สวยสวย
แม่งชุบ
สวนได้
ไหวโคตรไหว
ไปดิไปเลย
ลาโทษลาโทษ
สายไกลปืนอยู่สายไกล
ไปเลยไปเลยไป
โคตรไหว
ปืนกระสุนหมด
ดิเฮีย
เก็บเดี๋ยวนี้ลงเลย
ได้เก็บได้
เลย
อะไรของแกงเลย
เก็บเก็บเลยเก็บเลย
ใครไม่มีกระสุน
เก็บผมเก็บผมเก็บ
ดันสูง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 
ฮีโร่ลึกเกิน
ผมฐานเลยผมฐานเลย
ปืนปืนใครไม่มีกระสุนมาเอาดิข้างหลังอ่ะ
มีปืนมีกระสุนบ้างรอ
นี่นี่นี่มาเอามาเอากระสุนข้างหลัง
ตรงๆเลยผมว่านัวตรงๆเลยนัวนัวไปเลยตรงๆอ่ะ
โดนลงไปเลย
ให้มันให้มันให้มันเลื่อน
เฮ้ยไอ้เชี่ยกูยิงไม่ได้วอเทอร์
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
สวย
ดิ
วอเทอร์ช่วยกูด้วยข้างหลัง
ทุบพี่แฟน
สวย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 ผมหกสิบเปอร์เซ็นต์ของหลอดละ
เราได้แล้วเราได้แล้วเราได้ธงแล้วเราเราไอ้นี่ละเรา
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยัง
ชนะแล้ว
สุดมันกำลังใส่อยู่กำลัง
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของหลอดละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของหลอด
สี่สิบวิเราจะชนะแล้ว
ชนะแล้วพี่ชนะแล้ว
กูโดน
สวยสวย
สวยสวย
ชนะแล้วพี่
ใช่ไหม
และผมได้ธง
ยังไงก็
สวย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 
สามสิบวิมันเก็บของเราไม่ทันแล้ว
โอเค
และผมได้ธงแค่อะไรอะไรเอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ไอ้หน้าไอ้นั่นน่ะมันชอบมาเอาปืนอ่ะพี่มันอ่ะ
ไหวมากไหวมาก
พี่ดิลเลอร์พี่ดิลเลอร์พี่ดิลเลอร์
หลังเข้าละหลังเข้า สวย
ไม่เป็นไรพี่หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
เฮ้ยอยู่นะ
สวยสามหนึ่งเว้ยเฮียสามหนึ่งเว้ย
กูสับไปด้วยเฮีย
อยู่แบบ
ไปดิหมูจะแพงกูสับมึงก่อนเลย
เอาไหวชิวไหวชิวไหวชิว
ไม่กลับไป
ไหวมาก
สามหนึ่งเว้ยเฮียก็ตึง
มี